สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาสาธิตการผสมแป้งบ้าบิ่นสำเร็จรูปนะคะ ขนาด หนึ่ง กิโลกรัม สูตรนี้เป็นสูตรของทางร้านเราเองค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ลงมือทำกันเลย จะมีแป้งบ้าบิ่นนะคะ แป้งบ้าบิ่นสำเร็จรูปผสมแป้งข้าวเหนียวดำขนาด หนึ่ง กิโลกรัม นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรสำเร็จของทางร้านเราเลยนะคะ หนึ่ง กิโล ผสมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเนื้อมะพร้าวนะคะ อันนี้เราขูดแล้วก็ซีลสุญญากาศแช่ช่องฟรีซเอาไว้ อันนี้เราก็ทำเองค่ะ เวลามีเนื้อมะพร้าวเยอะๆนะคะ การเก็บ แล้วก็จะมีน้ำกะทินะคะ อันนี้เราใช้กะทิกล่องเลยนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้เอง ง่ายมากๆ อันนี้ก็คือแป้งขนาด หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เทลงในอ่างผสมไว้แล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็คือเทลงไปก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครถนัดที่จะใช้มือนวดก็ใช้มือนวดได้นะคะ แต่ว่าแป้งสูตรของเราก็ไม่จำเป็นต้องนวดนานมากนะคะ แค่คลุกเคล้าให้พอเข้ากัน ก็เป็นอันใช้ได้ก็เทลงไปอีกเลยค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้าคนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ใจเย็นๆเนาะ ขั้นตอนนี้เนาะมันจะทำง่ายมากนะคะ ทำกินง่ายทำขายก็รวยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ อันนี้เราผสมน้ำกะทิไป ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ให้สังเกตดู อ่า มันก็จะขึ้นอยู่กับบรรยากาศหรือว่าความชื้นด้วยหลายๆอย่างให้เราสังเกตดูว่าเนื้อแป้งมันจะข้นเกินไปหรือว่าเหลวเกินไป ถ้าเกิดว่าเติมน้ำกะทิไป ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วยังข้นเกินไป ก็ค่อยๆหยอดลงไปอีกค่ะ แต่อย่าพยายามอย่าเกิน ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะว่าถ้ามันเหลวเกินไปนี่ ถ้าเหลวเกินไปมันจะไม่ค่อยโอเคนะคะ เพราะว่าพอเราพักแป้งเสร็จแล้วเนี่ย มันความความเหลวความข้นมันก็จะลดลงนะคะ อันนี้เราเติมไป ห้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็จะได้ความเหลวความข้นอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เติมเนื้อมะพร้าวเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สีสวย ว่าเราผสมแป้งข้าวเหนียวดำให้แล้วนะคะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวเลยค่ะ ในคลิปนี้เราจะใส่เนื้อมะพร้าวหนึ่งกิโลนะคะ เนื้อมะพร้าวขูดเนาะ เป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึกนะคะ แต่ก็คือสามารถใส่ได้ประมาณ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน กรัม หรือ หนึ่งกิโลนะคะ ถ้ามากกว่า หนึ่งกิโลนี่มันจะ คือมันจะร่วนเกินไป อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ก็ใส่อยู่ประมาณนี้เนาะ โดยปกติทางร้านที่ทำขายก็จะใส่ประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ จะพอดี ก็ค่อยๆใส่แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ไม่ต้องถึงกับนวดนะคะ นี่เขาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำไปหยอดลงพิมพ์นะคะ อันนี้นะคะได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเนื้อมะพร้าวเยอะๆนี้เราพักแป้งแล้วก็เตรียมไปหยอดลงพิมพ์ได้เลยค่ะ แป้งบ้าบิ่นผสมแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ สูตรสำเร็จของทางร้านเรา กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ